你好 ช่วงมาเจ festival นะเป็นช่วงเจ festival อะไรเจนนะ
ฮะอะไรนะ
เป็นช่วงเจ festival ไง
อ๋อเป็นช่วงเจ Festival
ใช่วันนี้เราเลยมา14ของเจในเซเว่นคือไปมาหลายเซเว่นมากทุกคนแล้วคือเราจะไปตามหาไอ้ตัวเนี้ยคือเป็นตัวแบบข้าวกล่องพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอีกเมนูนึงคือเป็นเมนู
อืม
หมี่เตี๋ยวผัดเจอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่ะฮะ
แล้วหาไม่เจออันนี้เจอแต่แบบอันนี้คือของที่ดีที่สุดในวันนี้นะ
อืม
คือเซเว่นเขาบอกว่าคนไปแห่กันซื้อจนหมดเลยเซเว่นวันนี้ผมมีเขียงแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะใช้แบบว่าหั่นเฮินหรืออะไรก็ใช้เขียงนี้เลยเป็นเขียงสแตนเลสเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นพวกแบบเขียงที่เป็นพลาสติกอ่ะบางทีอ่ะเราหั่นลงไปอ่ะ
เออ
พวกเศษเนื้ออะไรอ่ะมันจะมีดมันคมใช่ปะ
ใน คมมีดมันใช่ไหม
มันฝังเข้าไปในเนื้อของพลาสติกทำให้มันเป็นแหล่งสะสม
อ๋อ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยหั่นเข้าไปมันหั่นไม่เข้าไงเขาบอกก็เนี่ยแหละใครอยากแบบสนใจก็เนี่ยจิ้มลิงก์ที่ตะกร้าได้เลยนะครับ
ครับ
นี่วันนี้มีขายของไง
โหเงาวับเห็นกางเกงในผมเลยเนี่ยเออเอ้ยอย่าส่องมาดิวะ
จริงเหรอเนี่ยดู อันแรกเลยอันนี้วางไว้เท่ๆไปก็ได้
<laughs> อันนี้เป็นของเชฟเลยนะเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นเต้าหู้โตฟูเป็นเมนูแบบหลักๆของคนที่แบบไปเซเว่นน่ะแต่ดูดีมีอะไรบ้างวะ
อืม
อ๋อ มีเห็ดหอมนะแล้วก็มีเป็นเต้าหู้ขาวอะเนาะโอ้ยน่ากินอยู่นะแล้วก็เสิร์ฟมากับ
ไออะไรวะถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว ข้าวเขาน่ากินเนาะ
อืม
ข้าวเซเว่นน่ะเอาไปนะครับผมตัวนี้ฮะผมขอลองว่าอร่อยไหมเต็ม10เป็นรสหม่าล่ากลิ่นเผ็ดหม่าล่าร้อนแรงแล้วก็
ร้อนแรงเลยเหรอ
เผ็ดอยู่แล้วเนี่ย
สำหรับคนที่กินเผ็ดเก่งๆอย่างเราเนี่ยนะ
ได้คุณลองดิ
อ่ะ
ไป
อุ๊ยมีเม็ดหม่าล่าด้วยว่ะติดมาเป็น20เม็ดเลย
เนี่ยเม็ดหม่าล่าไม่หรอกมีปะวะ
ใช่ปะ
แต่มันมีกลิ่นหม่าล่าหม่าล่าอยู่นะแต่หอมนะรสชาติแบบหวานเค็ม
เหมือนผัดพริกแกงครับ
เนื้อพริกแกงใช่ไหม
เหมือน feel เหมือนกินผัดพริกแกงที่เผ็ดขึ้นมา เผาๆ
เผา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 
อืม
หวานเค็มแล้วก็มีกลิ่นหม่าล่าโปรตีนได้จากอะไรเต้าหู้นะฮะ
อืม ใช่ ให้ไม่แปลก
ทำไมให้แบบ
ผมอยากกินหมูสามชั้น ผมอยากกินเนื้อวัว
เอาให้มันแบบความอร่อยของตรงนี้ดีวะ
อืม
ตรงนี้เป็นเมนูที่แบบใครกินเจแนะนำเลยนะครับโดนแม่บังคับอาม่าบังคับ
อืม
อากงลากไปให้กินเจ
เออ
เมนูนี้ช่วยคุณได้
เดี๋ยวผมมาแป๊บผมไปเซเว่นก่อนเด้อ
เรียบร้อยกินเจกันเลยนะฮะ
อืม
เป็นอันต่อไปเป็นอันที่ผมแบบไม่ค่อยชอบแบบอะไรแบบที่บ้านจะกินเจประจ
ไม่ชอบแล้วหยิบมาทำไมอะ
ำนี่เป็นผัดพริกขิงนะตาแฮปปี้เชฟเป็นโปรตีนเกษตรเคยกินแล้วแบบฟันแตกอ่ะ
ไรอ่ะ อืม จริงดิ
นี่อ่ะ นี่ไม่สกปรก เนี่ยมีคนเนี่ยกินแบบโปรตีนเกษตรกินกับข้าวสวยด้วยนะผมงงมากเลย
มีมันทำเมนูปกติได้เลยแหละเหมือนแบบทรงแบบหมูสับอะไรเงี้ยอืม
สรุปมีเขียงกันเลอะเหมือนเดิม <laughs> กูเทออกมาทำไมวะ
อืม อืมกลิ่นโอเคนะกลิ่นเหมือนแบบน่าจะกรอบไก่กรอบผัดพริกขิงนะ
แบบสามชั้นผัดพริกขิงอะไรเงี้ยผัดถั่ว
อ่า ว้าว
อร่อยนะ
อร่อยว่ะ
คือกรอบๆหวานเค็ม
รสชาติคนไทยอ่ะอันเนี้ย
แบบเทโพอะไรอย่างเงี้ยพริกแกงพะแนงคือเอามาแทนแบบ
อืม โอ้
feeling หมูกรอบได้นะ กินกับตัวเนี้ยผมว่าเข้ากันดีเลย
อืม
เนาะ หมูกรอบถั่วฝักยาวผัดพริกขิงเลย
อืม
เป็นไงขิงกระเด็นออกจากปาก
ชื่อยาวๆไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
<laughs>
<laughs> อร่อย
อร่อย อ่ะเต็ม10แล้วแหละ10นะตัวนี้
10ครับ
อร่อยอร่อยผัดพริกขิงตาเชฟ
อืม
อ่ะต่อไปเป็นลาบเห็ดปั้นก้อนคุณ
ลาบเห็ดปั้นก้อน
ใช่ส่วนผสมหลักทำมาจากเห็ดไอเนี่ย origin อ่ะ
อืมดี ผมชอบหัวเห็ด
นี่ไงหัวเห็ดไหมล่ะเฮ้ย
โอ้โอ้ดูดีแล้วเนี่ย
คือเห็ดออริจิอ่ะมันก็แบบเอามาแทนความรู้สึกของเนื้อได้อยู่แล้วนะ น่าสนใจ
เว้ยกลิ่นเว้ยกลิ่นเหมือนวิงกลิ่นเหมือนวิงแซบเว้ย
เฮ้ยกลิ่นลาบ ชอบอ่ะ รสชาติวิงแซ่บ texture จะแบบแนวแบบหนึบหนึบเหนียวเหนียวมีหน่อย
เหมือนกินข้าวยำไก่แซบ
ข้าวยำไก่แซ่บ
อืม
เฮ้ยกินกับข้าวเหนียวอร่อยนะเนี่ย
อืม
เนอะออกแนวแบบแหนมๆหน่อยอะนะ10ผมให้10
อืม เปรี้ยวออกนะ
กดแข็งยำไง
เออ
กดแข็งยำเปรี้ยวนำเสมอ
อืม
อ่ะไปต่อนะ
ครับ
ข้าวกะเพรามังสวิรัติ
อุ้ย
เขาใช้เนื้ออะไรเป็นตัวไอเนี่ย
เหมือนโปรตีนเกษตรหรือปะ
อีกแล้วเหรอ น่าจะเป็นพวกเห็ดอะไรเงี้ยเปิดดูดิเป็นไง โอ้ว้าว อ๋อน่าจะเป็นพวกแบบเต้าหู้แหละเนาะฟองเต้าหู้
อืม แล้วเป็นข้าวกล้องด้วย
แล้วก็มีเห็ดหอมแล้วข้าวอุ้ยเป็นข้าวกล้องด้วยเหรอใช้เลนอะไรวะเนี่ย
ทำไมวะ
ข้าวกล้องไง
อ๋อคนละกล้องอืม
อ๋อ
ถ้าข้าวกล้องมันต้องงี้ข้าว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 
อ๋ออันนั้นเสียงกล้อง
อ๋อ
โอ้โหอย่างเงี้ย
ไอ้นี่แสด งว่าชอบกินกับ
หิวข้าวไหมเหรอ
อ๋อ โอ้ยจริงเปล่า
มึงลอง
ขี้ซุยสัตว์
จริง
นี่นะต้องด่าเป็นภาษาจีนขี้ซุย
ผมไม่ได้คุย รสชาติอบอวนความกะเพราความใบมะกรูดนะมันใส่ใบมะกรูดด้วยเนาะ
อร่อยเพราะอะไรหวาน <laughs>
<laughs> ไม่มันไม่ได้หวานคือกลิ่นมันดีรสชาติมันนัวไปครับ เฮ้ยอร่อยอร่อย10
ครับ
10นะ10นะ
10นี่จับฉ่าย
จับฉ่ายเจนะครับตัวนี้ไม่มีเนื้อสัตว์นะโอ้โห เหมือนร้านข้าวต้มกุ้ยเลย
ไม่อยากไปเลย
ซึ่งเครื่องแน่นมากอ่ะคุณดูดิอุ้ย
เขาไม่งกเลยนะ
โห พอไม่มีเนื้อสัตว์อะนะเนื้อสัตว์
พอเป็นผักเนี่ย
เอ็งทำดีเว้ยอันนี้ต้องเป็นฝาเป็นเจด้วยนะ
<laughs> อ่า
กลิ่นไซนัส
กินไซนัส
<laughs> กลิ่นจับฉ่ายดีมากเลยนะทุกคน
กินยายาใช่ป่ะ
ทำถึงพึ่งได้
ทำถึงพึ่งได้ใจปลาซิว รสชาติจะอ่อนๆหน่อย
ใช่ ออกหวานผักมันจะหวานผักนะ
แล้วแบบ แล้วซดน้ำซุปนะร้อนๆตอนร้อนๆว้าว้
โอ ยกินกับข้าวสวยนะทีเดียวจบนะ
มัน ให้10อ่ะ
ผมสิเหมือนกัน เนี่ยถึงว่ะอร่อยด้วย อ่ะผ่านไปอีกเมนูนะนี่อาหารเจนี่10จะทุกเมนูเลยนะ
ตั้งแต่กินมานี่คืออร่อยหมดเลยนะ
อร่อยไปเลยงั้นต่อไปเลยนะฮองเฮาไก่ทอดเจรสกะเพรา
หุย
คารวะนะ คือท่านเป็นแบบอยู่ตอน ช่วงแบบตอนเหนือของจีนใต้อ่ะ
เห็นไหมผมเป็นคนมีสัมมาคาราโอเกะเฮ้ย
โอ้ยคาราเต้สัตว์
เออเฮ้ย
หนังไก่ทอดนี่มึงไก่ทอด
โอ้แล้วเขาไม่งกเลยเนี่ย
เออ อุ๊ย
เหมือนพวกเนื้อสวรรค์เลยปะ
ไม่รู้ว่าดูกรอบๆดูเหมือนเต้าหู้ทอดอะไรเงี้ยลองเลยแล้วกันนะตัวนี้
กะเพราด้วยนะเขาบอกใช่ไหม
อุ้ย เฮ้ยอร่อยว่ะ กรอบๆมันๆรสชาติเหมือนกับไอ้พวกแบบลาดเหี่ยวพวกเนี้ยแต่เนี้ยเคี้ยวไปอ่ะมันจะมีแบบเหมือนมีน้ำออกมาน้ำมันนั่นแหละ
กูเจอกับแก้มแล้ว
จริงๆ
<laughs> กับแก้มกับเจอ่ะ
แบบเจหากินยากนะ
จะได้บุญไหมเนี่ย
ใช้ได้เลยว่ะเต็ม 10ให้10
เออ ครับ
จะได้หยิบมาเล่นๆเนี่ยไม่คิดว่าจะได้ราย10จะได้คะแนน10นะ
และนี่ไปเจอเซเว่นสุดท้ายด้วยมั้ง
ไปต่อไหม ผมว่ามาแนวแบบ ขนมปังบ้างไหมล่ะช่วงเจถึงจะมีออกมามั้งไม่ค่อยเห็นเนาะใช่ไหมผมว่าเนี่ยพวกแบบว่าพวกแบบอาม่าอาม่าอาซิมอาซิมแหละจะชอบกินกันนะเนาะเพราะว่า
ทำไมถึงเป็นไส้ฟักทองครับ
ไม่เคยกินเลยว่ะขนมปังเจไส้ฟักทอง
เหรอ เอาดิ
อุ้ย คือไส้เป็นแบบฟักทองกวนอ่ะทุกคน
พอพูดได้ด้วยเออ
ผมก็แบบอยากให้ทุกคนได้ลองกินดูนะ
มีปาก เฮ้ย
เข้าใจปะอร่อยอร่อยได้กิน เหมือน
มันขนมปังสังขยา
แบบไส้คัสตาร์ดอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ไม่มีกลิ่นฟักทองเลย
มันน่าจะผ่านกรรมวิธีแล้วแหละ
กระบวนการ ไม่อร่อย
กินหมดเลย
หมดเลยแล้วบอกว่าให้คุณผมกินคนเดียว
อืม อืม
น้ำสิบเท่าไหร่
10
ว้าว กินแบบของหวานแล้วมีผลไม้สักหน่อยไหมอันนี้ก็เป็นแบบมีหน้าคำว่าเจอยู่ด้วยนะเราเลยหยิบขึ้นมาเขาบอกว่ามันเป็นกล้วยปิ้ง
ผลไม้มันก็เจหมดป่าวะ
จริงไม่ผมว่าทำมาจากอันนี้นะไอเนี่ยหอยคนแมงภู่นิวซีแลนด์อ่ะ
อืมโอ้โหนี่ไม่เจแล้วอย่างนั้นแหละ
อ่ะเดี๋ยวลองกินดูดิอันนี้ไม่มีซอสอะไรให้นะ
โหหยิบยากว่ะ กล้วยกล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้งน่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าปะคือแซ่บแท้
อืม
เด็กๆนี่แม่บดกล้วยกินนะแม่ก็เอากล้วยปอกเปลือก
อืม
แล้วก็ใส่ลงมาในจาน
อืม
แล้วก็เอาตีนถูๆ
อืมอาหารพื้นบ้าน
ก็ใครอยากกินกล้วยปิ้งก็ซื้อได้อ่ะ
<laughs> ก็หาซื้อกินได้ถ้าแบบว่า <coughs> เขาจะไปตามรถเข็นน่ะก็ประมาณนั้นแหละ
อันนี้ไม่ให้คะแนนแล้วกันเพราะว่ากล้วยปิ้งอ่ะ
อืม อืมก็กล้วยปิ้งอะครับ อืม
อ่ะไปต่อแล้วกัน
เออ
ขนมปังสักหน่อยแล้วกันเมื่อกี้กินแม่เดียวเห็นว่าคุณชอบขนมปังเจนี่อันนี้เป็น plant bread whole wheat ไส้ถั่วเค็ม
เฮ้ย ถั่วเค็มอ่ะไม่เคยกินว่ะ
ไม่เคยกินกันถั่วเค็มเป็นยังไง
น่าลองเหมือนกันนะ
น่าลองไหม
โอ้นี่พอมาทำ YouTube นี่ผมกินอะไรก็กินง่ายขึ้นเยอะเลยนะแต่ก่อนก็กินธรรมดาข้าวไข่เจียวข้าวเดี๋ยวนี้เริ่มไปกินอันนี้ได้ละ
แดงลุงหนวด
พะแนงไก่
โอ้โห
อืม
กูอึ้งเลยเริ่มกินพะแนงไก่ได้
<laughs> อืม
อ่ะถั่วดำไม่ใช่อันนี้ถั่วเค็มนะ
ถั่วเค็มเป็นยังไงวะ อืม
อืม
เหมือนมีพริกไทยด้วยเนาะ
อืม
พริกไทยเยอะไปหรือว่ามันรสชาติมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
รสเจ้าหนมเทียนมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
นี่รสชาติเยอะเลยเหรอ
อืม
อ๋อเออเออก็แปลกดีแปลกหูแปลกตาดี
แปลกดี แปลกตาไหม
อืมความรู้สึกผมกินซาลาเปาไส้หมูสับอะที่ใส่พริกไทยโคตรเยอะ
อ๋อแล้วมันจะร้อนๆหูๆหน่อย
อืม เหมือนแบบมีใครเอาไฟ มาราดน้ำมันแล้วก็จุดใส่เตาอ่ะ
อ่ะงั้นผมให้โอกาสคุณอีกรอบแล้วกัน
อืม ให้โอกาส
จัมโบ้บิ๊กเปาไส้ผักเห็ดหอม
โอ้โหนี่ผมเอา
เอาปะ
เอาแน่เออ
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
ให้10เลยครับ
เฮ้ยเอาเลยเหรอปกติกินอยู่แล้วนี่
<laughs>
อยากเห็นไส้มันปะ
โอ้เป็นไงล่ะ
เนี่ยมีเขียงไม่มีมีด
เออใครใครใครก็ได้ครับช่วยบริจาคค่ะ
อ๋อ ตัดออกมาได้แบบ
แม่ขี้เกียจ
นี่ไง
<laughs> เอ้ย
คุณดูไส้มันนี่มีแครอทหอมเห็ดหอมแล้วก็มีพวกกระหล่ำปีนะ
อืม
น่าทานมาก
เอาดิ
อร่อย
อืมอร่อย
อืม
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 อร่อยอร่อย
อร่อย
ดีเลยแหละ
อืมดี
แค่เห็ดหอม
อืม
แค่เป็นกลิ่นเห็ดหอมเป็นหลัก
ใช่เต็ม10เท่าไหร่
10
เนาะผักข้างในอ่ะมันเป็นรสชาติที่แบบหอมชวนกินข้าวมากเลยอ่ะเนาะเมื่อไหร่ที่แบบเมนูไหนมีเห็ดหอมอ่ะจะทำให้รสชาติมันแบบดูอร่อยอบอวลขึ้นเนาะ
ผมรู้สึกถึงความเป็นภัตตาคารจีนนะพอพวกเห็ดหอมพวกผักอะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่มันดูแบบว่าแดงๆแบบกินเก๊กฮวยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมพวกแบบปอเปี๊ยะอะไรเงี้ยนะ
เออยี่กินปอเปี๊ยะว่ะเออ
ปอเปี๊ยะทอดนะ อืม
งั้นเราเสริมทับไปด้วยนี่เลยข้าวถั่วแขกผัดพริกเกลือเฮ้ยน่ากินน่ะถั่วแขกอ๋ออันนี้คือถั่วแขกแน่เลยเนี่ย
แขกปะ
อ่ะอีนี่ก็
เฮ้ยคนละแขก
บอกเลยว่า มันเหมือนน้ำพริกนะ
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นพริกเกลือเหรอ
พริกเกลือเลยเหรอพริกเกลือนี่คุณกินบ่อยเลย
โอ้โหผมชอบเอามาใส่ตา
<laughs> ใส่ทำไมวะ
มึงทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
ไม่ตัวตาบอดเหรอ
มันแสบดี
อ๋อ กลิ่นเหมือนมีกะปิอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม แบบผัดพริกเกลือ
อืม
อืมแบบสามชั้นผัดพริกเกลืออะไรเงี้ย
โอ้เมนูนี้ไอ้เจมส์ชอบกิน
เหรอ
ไอ้เจมส์มันชอบสั่งผัดพริกเกลือ
อืม อร่อยแล้วอ่ะ
ไหนขอลองอะไรนะ
กูรู้แล้วทำไมเจมส์ชอบสั่ง
ถั่วแขกด้วยดิ
อืม
เค็มนำ
มา
แล้วก็มีกลิ่นถั่วแขก
ใช่แล้วก็มีกลิ่นเห็ดหอมอีกแล้ว อืม
อะไรอย่างเงี้ยแบบผัดพริกแกงพะแนง
อืม
ถั่วฝักยาว
อืม
ให้10แล้วกันนี่แบบว่า เค็มมันนัวนะ
อืมใช่
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันเป็นพายโฮลวีตไส้เห็ดสามสหายนะตัวเนี้ยมาดูกันครับผมพายโฮลวีต
ผม ไอยี่ห้อเนี้ยพายข้าวโพดอะอร่อย
เหรออีซี่โกเนี่ยเหรอ
เออ พายข้าวโพดอร่อย
เฮ้ยเขาทำเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยนะก็ดูน่าอร่อยนะเป็นพายข้าวโพดอะเนาะ
อืม แต่อันนี้มันน่าจะแบบคาวๆเป็นอาหารคาวแหละ
ใช่ใช่เหมือนไส้กับไอเจียวกับซาลาเปาป่ะ
เออ
ผมให้ดูไส้เนี่ย
นี่
เฮ้ยมีเห็ดหอมมีแครอทแล้วก็มีแบบเค็มๆได้เลยอะ
อืม
กินเลยแล้วกันเนาะ อืม
แต่ส่วนใหญ่ได้กลิ่นพวกเนย
อืมก็เนยเนยนำไส้ของซาลาเปาเนี้ยอร่อยกว่า
เหมือนแบบ
เนาะ
อืม
อันนี้ออกแนวไส้แบบหวานๆเค็มๆผมว่ารสชาติมันก็
ไม่ค่อยออกว่ะ
ไม่ค่อยมีเด่นอะไรทั้งอย่างนะ
มันไปเด่นในตัวพายแป้งพายมาซะมากกว่า ผมให้
หกอันอืม
6 5แล้วกันนะ
โอ้โหชิบหาย
เพราะว่ากลิ่นอันอื่นก็เป็นอย่างนี้นะ
อืม
กว่าจะได้กลิ่นตัวไส้อ่ะ
ต่อไหม
อืม
อันเนี้ยอยากกินมากเลย ข้าวผัดคะน้าปลาเค็มเจ
บอกให้มายันปลาเลยเหรอ
มายันปลาแล้วปลาจะเป็นยังไงอ่ะคุณคิดดูดิ เฮ้ย
มีพริกมีอะไรด้วยนะทำเหมือนนะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้คือคงเป็นปลาเค็มเนาะใช่ไหม
เออมา
แล้วลองขอลองกันนะ
เอาดิเอาดิเค็มปะ
มันตอนแรกนึกว่าจะแบบกึดๆใช่ป่ะ
อืม
มันทำเป็นแบบ texture เนื้อปลาเว้ย
แบบไอ้รุ่นซุยรุ่นซุยใช่ปะ
กัดเข้าไปแล้วมันต้องพูดแล้วเค็มๆคุณลองดิ
เออ
ก็ถือว่าเป็นปลาเค็มแบบเป็นตัวเอกในแบบกล่องเนี้ย
ต้องกินรวมๆกันทั้งหมดก่อนเออ
เหรอ feeling ได้มากอ่ะผักคะน้ามาเค็ม คือพอจะหลอกตัวเองได้อยู่ได้อ่ะได้อ่ะอร่อยเลย
ข้าวผัดมันดีนะ
แล้วตัดพริกไงคล้ายๆอยู่นะ
พริกไม่เผ็ดเลย
อันนี้ไม่เห็นเลยได้กลิ่นพริกๆหน่อย
อืมให้10ถ้าสมมติว่าไปร้านอาหารนะแล้วเราไม่รู้ร้านอาหารเอานี้มาใส่อะก็แบบจะเชื่อได้นะว่าแบบ
เพราะเป็นผัดคะน้า
รสชาติดีอะไรเงี้ย
ใช่อร่อยได้ 10อีกแล้วทุกคนรอดตัวเนี้ยเมนูเนี้ยรอดกินเจอ่ะเชื่อดิ
อืม อืม
สุดท้ายแล้ว
โห
ขนมหวานนี่ต้องถึงน้ำลำไย
โหอันนี้กินลอดช่องก็ได้ปะ
ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ลอดช่องนะ
อืมมันคือ
มันคือแป้งโบเกียะโบเกียะ มีอะไรบ้างนะอ๋อมีเยลลี่แล้วก็มีเนี่ยเส้นเกี๊ยวเส้นแป้งอะไร
อืมโป๊ยเกี๊ยะ
โบเกียะโบเกียะ
อืมไอ้นี่ตอนเด็กๆชอบกินซิงเซมอีชัวร์ เออติดคอตายซะ
ตอนนี้ก็ชอบ
เหรอชอบไหมค้าเหรอ
โอ้
เฮ้ย
อร่อยดีสดชื่นแต่ผมว่ามันแอบแบบก้องแก้งก้องแก้งนิดนึงนะ
ลงแกงอะไรวะ
มันแบบมันให้แบบโอ้ราคาเนี้ยแหละนะขนมหวานหมดแล้ว
ครับ
แบบซีรีส์เจนะผมตามหาไปได้เท่านี้นะสำหรับเซเว่นนะ
อืม คุณ
อันดับหนึ่งผมได้แหละ
ซาลาเปา
อันดับสองอ่ะ
อันดับสองก็คือ ข้าวผัดเออ อันดับสามก็อันนี้ แซ่บ
ใช่ อันดับหนึ่งนะผมให้ผมชอบกะเพราอ่ะมันได้เคี้ยวหน่อย ตัวเห็ดด้านบนอ่ะมันแบบมันมีเคี้ยวกรึบๆจริงอันนี้ก็อันดับหนึ่งเหมือนกันเค็มแล้วก็เผ็ดพริกเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมให้เป็นอันดับหนึ่งแบบจุดห้าเลยและอันดับสาม
อืม อืม อันดับเออ
นี่ผมให้เป็นแบบ
อ๋อไอ้นี่ชอบกินผักเนี่ยของ
เยี่ยอร่อยแม่งเกือบหมดเลยแต่ว่าอันเนี้ยอ่ะสี่อันเนี้ยผมให้สุดเลยผัดพริกเกลือก็อร่อยเอาจริง
อืม อืม อ๋อ
ทุกคนลองไปหาเลือกหากินกันดูนะสำหรับเจปีนี้นะใครที่กินเจก็บอกเลยว่าแบ่งบุญไปพวกเราด้วยนะ
ไม่รู้ <laughs> ไอ้สัตว์เหมือนนี่เลยสัมภเวสีเลย
<laughs> การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่การตัดไม้ทำลายป่านั้น
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี
อ้าว
แต่การตัดใจจากเธอ
เออ
ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยากเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กด
เออ
Subscribe แล้วตัด ไฟตั้งแต่ต้นลม
เออโอเคโอเค
โอเค อย่าลืมฝากเขียงสแตนเลสนะผมใช้ดีจริงนะเดี๋ยวผมไปล้างกัน
เออเออ อืม เดี๋ยวแปะไว้ให้
แปะไว้ให้นะตรงเนี้ยแปะทั้งคลิปเลยนะครับผม
ไป
บ๊ายบายนะคลิปหน้าบ๊ายบาย